สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Sydney Channel นะครับอ่ะวันนี้จะเห็นผมแต่งตัวเรียบร้อยอยู่นะครับผมวันนี้เราอยู่ตรงศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมมากับคุณพ่อนะครับแต่พอดีคุณพ่อเนี่ยขึ้นไปก่อนแล้วครับผมมาถ่ายเปิดคลิปก่อนวันนี้เราได้มา รับเกียรตินะครับได้โล่นะครับผมเพราะว่า คุณพ่อผมเนี่ยได้ช่วยทางศูนย์ราชการจังหวัดนะครับช่วยเหลือคนยากไร้นะครับเป็นบริจาคเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ของเครื่องใช้นะครับ สุขภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งทางคุณพ่อผมเนี่ยมอบไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูบรรยากาศนะครับที่คุณพ่อผมจะได้รับโล่นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามกันเลยครับไป ก็อันนี้ครับได้รับ เป็นผู้บริจาคเงินครับเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยให้กับครอบครัวนะผู้ยากไร้นะครับอันนี้ นี่นะครับได้มอบรางวัล นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ต้องถามคุณพ่อนี่ครับขอเชิญคุณพ่อนิดนึง รู้สึกยังไงครับอันนี้
ก็รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมสนับสนุนของจังหวัดนะครับ ใน เครือเอ่อของโยธาจังหวัด แล้วก็กระทรวงพม ครับ ที่ได้ให้ เราได้มาสนับสนุนช่วยเหลือ อนุเคราะห์ผู้ยากไร้ นะครับ ก็ยินดีสนับสนุนในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
นี่โอเค ไป ก็ จบกันไปแล้วสำหรับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะหรือว่าเป็น อี พี พิเศษแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะขอตัวลากันแล้วสำหรับใครที่ชอบหรือว่าอยากให้ผมแบบ ไปบริจาคหรือว่าไปทำบุญให้ใครเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณแคร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Sydney Channel ขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับไปแล้ว